สวัสดีครับ เรามาอยู่ที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติครับ ซึ่งในขณะนี้มีว่าที่ผู้สมัครสสนะครับ มีท่านรัฐมนตรีหลายท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่บรรยากาศเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงจะรายงานทราบต่อไปครับ
นะ
ความพร้อมการเลือกตั้งเป็นไงบ้างครับท่านนายก
จ๋า
ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะพร้อม
ก็พร้อมนะก็ถามหัวหน้าพรรคกับเลขาพรรคแล้วมีความพร้อมทันเวลาแน่นอนนะจ๊ะทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายกติกาของกกตเนาะ
ตอนนี้เราส่งทั้งหมด สี่ร้อย เขตเลยใช่ไหมคะท่าน
ก็ส่งให้ครบอ่ะ ส่งครบแล้วครบส่งครบไหมเหรอ
เราตั้งเป้าว่าเท่าไหร่คะจะได้เท่าไหร่
เป้าเป้าเป้ามันตั้งแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ตามเป้าหรือมันดีกว่าเป้า ก็จะไปตั้งทำไมอ่ะ ก็เชื่อมั่นว่าจะได้มากกว่าเป้าอ่ะ
เป้าคือเท่าไหร่คะ
อย่างนี้ใช่ไหม ฮะ
เป้าคือเท่าไหร่คะ
เป้าเหรอ
ใช่ค่ะ เป้าสสค่ะ
ยังไม่บอก
อนุญาตเรียนเชิญท่าน ท่านประธานครับ
สมาชิกของเราทั้งหมดนะครับวันนี้ที่เราพร้อมเพรียงกันที่นี้ เราได้ให้คำมั่นสัญญากันไปแล้วว่าเราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดทั้งนี้เพื่อประเทศชาติของเราและประชาชนของเรานะครับทำให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้า คำมั่นสัญญาของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีของเราทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมต้องขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรค และเลขาพรรค ที่ไว้วางใจให้ผมมาอยู่ตรงนี้ นะวันนี้ก็ถือเป็นวันแรกที่ที่มีตรงนี้ นะและได้ทำ ที่เรียกว่า สัญลักษณ์และแบ่งการทำให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นการได้สวมเสื้อให้กับประชาชาติทุกคนผมถือว่าเกียรติกับผมเป็นอย่างยิ่งนะครับ แสดงถึงความเชื่อมั่นไว้วางใจซึ่งกันและกัน การทำงานร่วมกันต่อไปนี้นะในห่วงการเลือกตั้งแล้วแต่ผมก็คาดหวังให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จและต้องสำเร็จนะครับนั่นคือเป้าหมายของพรรคของเราก็คือทำให้ทุกอย่างสำเร็จ แล้วก็เดินหน้าไปสู่การที่จะทำให้ประเทศไทยของเรานั้นมีอนาคตที่ดีงามต่อไปสิ่งที่เราพูดมาแล้วนะครับพวกเราทุกคนเข้าใจกันตรงกันแล้วอยู่ครับว่า ทำแล้ว ทำอยู่และทำต่อนะครับนี่คือหัวใจของเรา ที่จะทำให้ประชาชน และ
บุรีรัมย์สู้สู้ ลุงตู่อยู่ต่อ ลุงตู่อยู่ต่อ ลุงตู่อยู่ต่อ
หมายรัฐธรรมนูญฉบับปรับปรุงแก้ไข ล่าสุดให้มีบัตรเลือกตั้งสองใบ สองใบนะครับ วิธีการกำหนดเบอร์วิธีการสมัคร อยู่ในกฎหมายสองฉบับ ก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศใช้ที่แปดมกราคมสองห้าหกหก อีกอันหนึ่ง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับที่สอง พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกประกาศใช้วันที่ยี่สิบแปดมกราคมเช่นเดียวกัน เรามีโอกาสมาร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการ เพื่อพิจารณาในการยกร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส รายละเอียดนั้นเราไปติดตามในห้องประชุมได้เลยครับ เราอยู่ที่อาคารรัฐสภาเกียรติกายกรุงเทพมหานครครับเพื่อเข้าร่วมประชุม ร่วมกับคณะกรรมาธิการที่สภาผู้แทนราษฎร ไปติดตามรายละเอียดในห้องประชุมได้เลยครับ ผมคิดที่จะสรุปสั้นๆครับ ข้อหนึ่งเสนอยกเลิก มาตรา สี่สิบเจ็ด ถึงมาตรา ห้าสิบหก ของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับ ให้ไปใช้ข้อความของ คำสั่งคสชแทน คำสั่งคสชที่ สิบสามทับสองห้าหกหนึ่ง นะครับตอนนั้นก็มีการยกเว้นในมาตราดังกล่าว ก็ใช้ข้อความนั้นนะครับจะเลยไวนะครับ
ไหมให้ท่านประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีตอบได้เลยว่าเห็นด้วย